งานมหาปวารณาครั้งที่ 42 พุทธศักราช 2567 ครั้งนี้ วันที่ไม่มีพ่ออยู่ จึงเป็นเวลาที่ลูกหลานชาวอโศก ควรจะมาล้อมรวมใจ มาพบ มาเจอกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ สืบสานระบบ Boonniyom สาธารณโภคี ที่พ่อครูสร้างขึ้น เพื่อเป็นทางรอดของมวลมนุษยชาติ
ดีค่ะ วันนี้นะคะ สถาบันอโรคยาศาสตร์ของเรามีการออกหน่วยสุขภาพสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็ชุมชนเรานะคะที่มาใช้บริการ เราจะออกมาตั้งแต่วันที่ 6 7 8 9 4 วันนะคะพฤศจิกายน 2567 จุดเริ่มต้นก็คือ 1 วัตถุประสงค์ก็คือให้นักศึกษาของเราได้ฝึกงานวิชาการแพทย์แผนไทย แล้วก็ชาวชุมชนเราได้ใช้บริการแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือกของประเทศเราตอนนี้นะคะ กิจกรรมคร่าวๆก็คือผู้ที่ใช้บริการแล้ว เบื้องต้นก็คือต้องมาคัดกรองแจ้งชื่อนะคะ แจ้งชื่อถือบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพราะว่าบัตรประชาชนนี้เป็นการลงทะเบียน แล้วก็เราสามารถสืบค้นประวัติการรักษาได้ด้วยค่ะในกรณีที่มีการรักษาต่อเนื่อง และเมื่อซักลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะเป็นการคัดกรองภาวะสุขภาพ ถ้าก็คือซักประวัติการเจ็บป่วย ว่าเราเป็นอะไรมาปวดขามาก ปวดขาต้องบอกว่าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยหรือว่านอนไม่หลับอย่างนี้นะคะ ถ้าเอาศึกษาแล้วก็คุณครูกำกับทุกจุดนะคะ ตั้งแต่ซักประวัติ แล้วก็การประเมินภาวะสุขภาพร่างกาย การให้ประวัติก็สำคัญนะคะ ก็คือบอกตั้งแต่อาการที่เรามาแล้วก็การเจ็บป่วยที่เรามีใหญ่ ๆ แล้วก็โรคติดโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันเราต้องแจ้งนะคะ บางทีคนซักประวัติก็จะอาจจะไม่ครอบคลุม เพราะว่าการจ่ายยาบางอย่างก็มีข้อจำกัดในเรื่องของภาวะสุขภาพที่มีข้อห้าม หรือว่าข้อไม่ควรใช้การแพ้ยาค่ะ อันนี้คือประวัติส่วนตัว เสร็จแล้วก็มาคัดกรองภาวะสุขภาพโดยคุณหมอก่อนคุณหมอนักศึกษา แล้วก็อาจารย์เป็นผู้ดูแลเป็นการฝึกซ้อมไปด้วยกัน มีการสั่งยาตรวจร่างกายแล้วก็สั่งหัตถการ หัตถการของเราก็จะมีเบื้องต้นที่เราคัดกรองไว้แล้วก็คือมีเบื้องต้นก็คือทำความสะอาดร่างกายคลายเส้นก็เป็นแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรด้วยน้ำอุ่น เป็นการกล้ามเนื้อ ต่อมาก็จะเป็นหัตถการที่สองก็จะเป็นนั่งฐาน นั่งฐานนี้เหมาะสำหรับ คุณสตรีหลังคลอดหรือว่ากลุ่มที่ต้องดูแลภาวะ ส่วนล่างของผู้หญิงค่ะ หัตถการแช่เท้านั่งฐานแล้วก็นวด นวดก็มีหลายแบบแล้วแต่การรักษาบางคนก็อาจจะเป็นนวดผ่อนคลาย แล้วแต่คุณหมอจะเป็นสั่งไปตามแผนการรักษาของหมอแต่ละท่านนะคะ นวดผ่อนคลายนวดแก้อาการจัดกระดูก อาจจะมีจุดแพทย์ทางเลือก ซึ่งไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรแพทย์แผนไทยก็จะมีตอกเส้น คลายแล้วก็มีครอบแก้ว แล้วก็มี ฝังเข็มเป็นบางจุด ซึ่งคุณหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าแต่ละท่านจะทำหัตถการอะไร วันละหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อหนึ่งเพื่อเป็นการ ลดความตึงเครียดในการแออัดของผู้มาใช้บริการ แล้วก็นักศึกษาเราก็จะเรียนรู้ไปด้วย คุณครูก็จะสอนไปด้วยค่ะ เมื่อเสร็จการรักษาแล้วก็จะมารับยา บางท่านก็จะมียา บางท่านก็จะไม่มี ก็มีคำแนะนำก่อนกลับบ้าน ค่ะ บางท่านที่ต้องรักษาต่อเนื่องก็จะเป็นการนัดค่ะ อาจจะนัดเข้าไปหาระบบของคลินิกแพทย์แผนไทยที่อยู่เรือม่วงเราเลยนะคะ ที่มีคุณหมอแตงไทย คุณหมอการอยู่ที่นั่น หรืออาจจะมีการปรึกษาส่งต่อ อันนี้เป็นระดับที่ต้องปรึกษาระหว่างครูกับอาจารย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ หรือว่าท่านใดมี สิ่งสนับสนุนหรือว่าที่จะดูแลทีมทำงานก็ยินดีนะคะ มาใช้บริการแล้วก็สนับสนุนส่วนอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาใช้บริการณจุดนี้